มิติใหม่แห่งการกินหมูกระทะ ไม่ต้องขึ้นไปถึงบนดอยเราก็สามารถชมวิวสวยๆกันได้ จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวคิดไปไกลtravel พาไปดูกัน สถานที่นี้มีชื่อว่า On The Rock สายปิ้งย่างอย่างเราไม่ควรพลาด พอเข้ามาแล้วก็จะพบกับบรรยากาศวิวเขาสุดสวย ที่มาพร้อมกับหมอก เอ๊ะ ไม่ใช่ น่าจะเป็นควัน ได้กลิ่นแล้วก็หิวกันเลย นนท์กับพี่คิวก็เลยจัดมากันคนละหนึ่งเซต หมูหนึ่งชุดและเนื้อหนึ่งชุด จะบอกว่าวิวโต๊ะที่ ห้าสิบเอ็ด นี้ดีกันมากๆเลย ถือว่ามุมนี้เป็นมุมมหาชนเลยก็ว่าได้ ระหว่างที่รออาหารมาเดี๋ยวเราไปเล่าถ่ายรูปกัน โอ้โห อาหารมื้อสุดพิเศษของเราก็มากันแล้ว แต่ละเซตต้องบอกกันเลยว่าจัดหนักจัดเต็ม เยอะกันขนาดนี้สองคนจะกินกันหมดหรอ เห็นอาหารเยอะๆแบบนี้ราคาไม่แรงอย่างที่คิดนะ มาที่นี่รับรองครบกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม หรือจะเป็นวิวสวยๆ แค่มาก็คุ้มกันแล้วค่ะ ควรมาให้ได้กันสักครั้งนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คิดไปไกลtravel กันด้วยนะคะ ถ้าครั้งหน้าอยากให้นนท์ไปจัดทริปที่ไหน แนะนำกันเข้ามาได้เลย แล้วเจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย